ขอเชิญน้องไว้ครับ
สวัสดีค่ะไว้เองนะคะ ไว้อะค่ะยังจำได้ตอนเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่เลยค่ะว่าไว้อะเข้ามาแบบไม่ค่อยรู้จักใครเลยนะคะใน Miracle เหมือนเริ่มต้นจากศูนย์เลยค่ะตัดกลับมาที่ตอนนี้นะคะกำลังเข้าสู่ปีที่สามแล้วแบบไม่เคยขาดลามาสายเลยค่ะก็รู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวไปแล้วนะคะเอาจริงๆไว้ก็ไม่รู้ว่าจะต้องสร้างหรือทำความสัมพันธ์ยังไงให้ดีขึ้นทุกๆปีแบบนี้นะคะก็เลยเดี๋ยวลองชวนทุกคนนะคะย้อนเวลากลับไปด้วยกันเลยค่ะ ตอนที่เป็นสมาชิกใหม่นะคะไว้ก็กังวลสุดๆเลยค่ะคนเยอะนะคะไม่รู้จักใครแล้วแต่ละคนก็เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะแต่ละสัปดาห์เนี่ย mentor ก็คือบีมนะคะก็จะต้องคอยพูดคำเหล่านี้ตลอดเลยค่ะว่าแบบโอ๊ยไม่เป็นไรนะคะแต่หลักๆไว้ก็คือแบบเออตอนนี้ยอดรับไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะแต่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ referral ค่ะได้ยอดธุรกิจก็ไม่เป็นไรไหนจะคะแนนไหนจะคะแนนช่องต่างๆอีกนะคะคือแบบงงมาก mentor ก็จะฟังคำบ่นอยู่หูชาอยู่สี่เรื่องนี้นะคะตอนนั้นนะคะบีมก็บอกว่าเออไว้ไม่ต้องกังวลเธอเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวบอกให้เองว่าต้องทำอะไรนะคะอย่างแรกเลยคือเธอต้องไปทำกิจกรรมนะเพื่อให้คนรู้จักส่วนพี่บักก็บอกว่าเออใช่เลยน้องจะนิ่งๆแบบนี้ไม่ได้นะตอนนั้นเราก็ยิ้มในใจเลยค่ะว่าโอ้ยสบายมากนะคะ เป็นสมาชิกมาได้สองเดือนนะคะ mentor มาแล้วค่ะบอกว่าเธอต้องไปเต้นงานปีใหม่นะคะก็ไม่คิดอะไรนอกจากให้เป็นตัวของตัวเองที่สุดนะคะก็คืออยากให้ทุกคนสนุกนั่นเองเต้นวันนั้นคนก็ยังจำได้ถึงวันนี้ค่ะคนก็เริ่มรู้จักเราอยากที่จะถามไถ่เรื่องอื่นมากขึ้นนะคะจนเปิดโอกาสได้คุยเรื่องธุรกิจมากขึ้นค่ะนอกจากข้อดีเรื่อง visibility แล้วนะคะก็ทำการทำกิจกรรมก็ทำให้เราเปิดโอกาสให้เราได้ออกมารู้จักกับคนนอก Power Team มากขึ้นด้วยค่ะอย่างเช่นตอนทำ Sport Day นะคะไว้ก็รู้จักพี่เอในมุม consult ผ่านการวางแผนงานมุมน่ารักของแก๊งเต่างอยจากการซ้อมเต้นด้วยนะคะตอนทำ เอ็น อี ซี ก็ได้คุยกับพี่นัทพี่นัทซีพี่ปัดพี่ตั้มคูเปิลโดยเฉพาะพี่อุแบบว่าทุกคนเก่งมากจริงๆค่ะนับถือนับถือเลยนะคะพอทำ จี จี ก็ได้มีโอกาสคุยเล่นกับสมาชิกแบบพี่อ้อนะคะสมาชิกใหม่หรือการชวนกินกุ้งของพี่ก๊อฟนะคะ นอกจากด้านธุรกิจแล้วก็เปิดตลาดมานะคะไว้ก็ F บ้างไม่ F บ้างนะคะแต่ที่ทำทุกครั้งเลยก็คือให้กำลังใจทุกคนเลยค่ะภาพนี้แม้จะเป็นเพียงแค่บางส่วนนะคะแต่ก็รับรู้ได้ว่าเราได้เชื่อมโยงความรู้สึกดีๆให้แก่กันเรียบร้อยแล้วค่ะมีอะไรก็นึกถึงกันแน่นอนค่ะและสุดท้ายนะคะแก๊ง colleague ของเราค่ะไม่ว่าจะสุขเศร้าเหงารักนะคะก็มี colleague คอย support ตลอดเวลาค่ะเหมือนเวลาที่เราเล่นมุกไม่ฮาก็มีคนช่วยขำมุกแป๊กของเรานะคะเป็นกลุ่มที่ให้คำปรึกษาทุกเรื่องและทำให้เราค่อยๆเติบโตอย่างสนุกสนานด้วยค่ะตอนนี้ความกังวลจากตอนเป็นสมาชิกใหม่อะหมดไปแล้วนะคะจำเพื่อนได้แล้วช่วยคนอื่นได้แล้วพูดคุยดีขึ้นแล้วจากไม่รู้เริ่มต้นยังไงก็กลายเป็นว่าเราต้องไปต่อยังไง ให้มั่นคงและยั่งยืนนะคะ ซึ่งความสัมพันธ์นี้ของไว้ค่ะ ก็เริ่มจากการให้ความร่วมมือทำกิจกรรม พอคนรู้จักก็กลายเป็น connection ดีๆนะคะ การที่เรารู้จักคนอื่นเพิ่มขึ้น เราก็ให้ referral เพื่อนได้มากขึ้น ขณะเดียวกันการที่เพื่อนนึกถึงเราก็ทำให้เราได้ referral และมีโอกาสปิดการขายเพิ่มขึ้น ยอด thank you ก็ตามมาเองนะคะ สุดท้ายนี้แม้จะเป็นช่วง Zoom chapter ก็ยังมีกิจกรรมที่เราร่วมกันได้อีกนะคะ อย่างเช่นแต่งตัวตามธีมวันนี้ หรือว่าอวยพรวันเกิด หรือทำกิจกรรมเปิดตลาดนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ โทรคุยกัน สไตล์การคุยจะเป็นยังไงก็ได้ แต่อยากให้ดีก็อยากให้เรียก one to one นะคะ ซึ่งในช่วงโควิดแบบนี้ยิ่งลำบาก พี่น้อง Miracle จึงต้องยิ่งช่วยเหลือกันค่ะ แน่นอนว่าเราก็จะได้รับโอกาสจากเพื่อนที่รักเราและนึกถึงเรากลับมาอย่างแน่นอน และนี่ก็คือประโยชน์จากการที่เรามีพันธสัญญากับตัวเอง ที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณค่ะ